ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้าวันหนึ่งผมตายไป พ่อจะรู้สึกยังไง
ตะวัน แม่เข้าใจ แม่เข้าใจความรู้สึกของลูกดี
แม่ไม่เข้าใจครับ
ทำไมแม่จะไม่เข้าใจตะวัน ลูกคิดว่าพ่อเขารักแม่นักเหรอ พ่อก็ไม่เคยรักแม่เลย ที่เขาแต่งงานกับแม่เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาต้องการอำนาจไง อำนาจที่เขาจะควบคุมได้ทุกอย่าง ตะวัน ถ้าลูกอยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง ลูกจะต้องเอาถากูลกรุ๊ปมาเป็นของลูก